โอเค นี่คือเป็นเวียซอมบี้ ฉากผักฉากทุกฉากต้องไม่ค้าง วันนี้มีอีเวนต์ใหม่คือ อิชินี่ วันหน้ากูจะมาหามึง ก็อยากดูคลิปตัดต่อผมปล่อยไปแล้ว2คลิป คลิปเล่นเบสบอลอะ jump scare โคตรเยอะนะ มันได้ลองใช้ เพื่อนหนึ่ง อู้ นี่พ่อมึงอยู่อ่ะอีวอน นัท ซิงสโล โอเคโอเคชินี่โอ้ โอ้ my god เซตนี้ทั้งหมดที่กูมี พอกูจนมากที่ โอ้กูไม่มีเลยจะเล่นเลย นี่มึงโดนแช่แข็งไว้มึงโดนแช่แข็งไว้ซะ อย่างตัวตามด้วยที่นี่ แทงมันซะ โดนแช่แข็งไว้อีกซะ โอ้ยเด็กอ่ะพึ่ง ดูสูง ดูสูง ใช้800ปืนมันก็มาเลยโหมาดิ มึงก็มาตรงนี้ มึงจะมาเหรอ มึงจะมาดูมึงจะ สิงบอย โอ้ยเชี่ยนั่น แช่แข็ง จำไว้พี่เต้ สโลมันซะ โอ้ยนี่กระเทยนี่มึงกา ปกป้องพี่ใหญ่มึงเหรอ ไม่กูไม่มึงเด็กพี่เต้กูนะ อีกเลย อีกเลยนี่ เอาอีกก็ได้บวกครับไป เยอะไปพวกกู ไม่ เอาไปเด็กให้หมด โอ้ยกระเลย ลูกมันกันเต็งเลยเหรอถ้ากูใช้แล้วก็ เห็นไหมเนี่ย ผมคิดว่าเนี่ยเพิ่งเลยนะ มันก็สองตัวนี้เหรอ รออยู่อะ ไอ้ที่300อีกไข่ไว้แค่300ร้อยเดียว เศษสมุที่นี่มึงตายเลยมึงอยู่ใกล้สุด มึงทำอะไร มึงคิดจะทำอะไร พี่ตี้จัดการมัน จัดการมัน กูให้มึงเรียกแบบรีเวียม มึงดู มึงโดนชี้เก่งไปซะ โอ้กองเพชร โอเค ระเบิดสิ อีที่นี่กูไม่ปล่อยอย่าง รถตัดหญ้าโบราณ เอ้ย กูด้วยกึกกระชาแต่ใครสงสัยว่าผมหายไปไหนนานอ่ะ โอ้ยเน็ตกูหายเน็ตกูตัดปรับเปลี่ยนใหม่เพราะเน็ตเก่ามันแพงไป เน็ตเก่าแพงไป ก็ได้เปลี่ยนใหม่เป็นเน็ต400แทนก็แค่นั้นจบ ผมหายไปนานก็สิ่งนี้แหละ เอ้ยดูดีๆโฆษณาเยอะ ไม่ ซอมบี้ โอ้โหซอมบี้เหรอ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้กลายเป็นแร่ชาติรับใช้ กูเล่นเกมเห็นว่าซอมบี้มันเป็นเกมซอมบี้แต่ซอมบี้กลายเป็นชาติรับใช้ กลายเป็นชาติรับใช้ เกมอะไรวะ กูไม่โหลดเล่นไอ้นี่มันโกงไปอ่ะ อู้เคี้ยวเข้าฐานกู โดนล้างสมองแล้วอ่ะ ว้า ซอมบี้โดนล้างสมองอีกตัวนึงเห็นดิ อู้ทำไมมึงไม่จับมันเป็นพวกเดียวกันโล่ให้มันเข้าฐานมึงทีเดียวเลย อู้ทำไมมึงไม่จับโล่มันมาที่ฐานมึงเลยอ่ะ ดูดิเกมอะไรวะ มันอย่าไปเชื่อมันครับมันหลอกลวงครับซอมบี้มันทำร้ายคุณอยู่ดีอย่าไปเชื่อมันครับโฆษณาปลอมๆมันหลอกคุณครับอย่าไปเชื่อมันมันฉลาดใครโดนหลอกคืออีโง่ คราวนี้มึงมาเป็นตี้เหรอไม่กลัว คราวนี้จะได้ตัวเลย อีโด่งไม่กุหลาบมาลังขึ้นเตา ก็อยากดูคลิปโดดๆรู้เลย มึงมาเป็นคู่กูเจออีกระเทยนั่นเนี่ยซอมบี้มันไม่มีหนมนม นมนมอ่ะมันเปื่อยหลุดไปแล้ว YouTube ใจเย็นเนอร์ YouTube ใจเย็นเนอร์ YouTube ใจเย็นเนอร์ YouTube ใจเย็นอย่าเพิ่งแบน คลิปผมหายไปนานสงสารผม โอเค โอเคไป กูเลยพี่ตี้ พี่ตี้จัดการมัน อุ้ยอีกระเทยนั่นกระเทยนี่มึงกันได้แต่มึงกันลูกปืนกูไม่ได้หรอก กูมีเหตุ มาสู่กูได้ความรู้มาเพียบเลยเว้ยบางคนชื่อว่าอะไรแต่กูลืมจำ ผมลืมจำใครไปดูคลิปกับสตอรี่เบสบอลบอกเลยว่าคุณโดน jump scare รัวๆใช่ครับทุกคนโดน jump scare แน่ ทุกฉากทุกอันอะ ต้องมีฉากถ้าตายแล้วมึงต้องผมต้องพุ่งไปหน้าทุก กูพี่ตี้กูจะทำให้มันกูอยากให้พี่ตี้กูมันโซ่บ้าง ถ้าไม่ถึงร้อยอ่ะ อีกระเทยนี่อีที่นี่มึงอย่ามาขวางกูไม่เชื่อมึงหรอกว่ามึงเป็นผู้หญิงมึงเป็นตุ๊ด โอโจ อุ้ยตัวนี้มันวางใจไม่ได้ ขนาดถือร่มยังตายเลย เจ้าเกมนี้ แม่อัปเดตมาแบบนี้มี skill นี้จัดการซอมบี้มีปืนนัดเดียวยิงหายเรียบไปทั้งแถบ ทั้งห้าเลย โอ้กูได้มาพี่ไปนะ ไปดูข้างหน้าดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไร เอาเกมอะไรวะ กู น่าสงสารตรงไหน หมากู หมาบ้าผมอะ เนี่ยคนนี้นี่อะไร เอาไหมไอ้ตัวแค่นี้เหรอ กูกับไฟโปจิโทระ กูจะไปอ่านกูจะไปซื้อ Google ว่ามึงชื่อว่า เอาไปเด็ก โอ้รีบๆมันเนี่ยกูจะตายกูจะแตก อีที่นี่มึงโดนชื่อกูเล่นไม่ละ กูได้เจอกับอีกระเทยนั่น อี อิวอิว หลังจากที่ผมกลับมาแล้วมีคนกดไลค์ถึง71คน ผมก็ดีใจแต่ผู้ติดตาม ที่นี่ก็เธอมึงเจอเรือวาสิมึงกูเผา จุดฉี่แม่กูเผาจุดฉี่มึงอะ อีที่นี่มึงจะข้ามไปมึงเอาละวาไปแตะ อีสองตัวนี้ มาเลยสิ กานาเขตเลย กานาเขตผมได้แข่งกระสุนควาย อิ่มมึงอย่าคิดอะไรเนี่ยวิชาใช้เงินแค่แบบได้แบบหมด มึงอย่าคิดเลยเด็ดขาดนะคิดเลยมึงตายมันเดียว เกมมันหรือว่าอะไรวะ พอให้มันอีพวกเนี่ย พวกทองกูจะคุมไว้พวกมึงจะกูเอาไปขายแล้วกูก็จะรวย โอเค กูได้สิ่งนี้เงินมา2,000กูจนอยู่ดี อะไรอีก
弱い意志は邪魔なだけ。
ทิ้งทุกคนจะเป็นคนโง่ใครเป็นคนโง่ยกมือขึ้น ผมมีทางออก Google ใจเลยครับไปเรียนที่นั่นคุณจะได้หนังสือ ห้ามให้ชินี่มันตาโดนแทะ อู้ชินี่มันมาพอดีมึงมานี่ กูดูมันตั้งนานแล้วเนี่ย3-4 นาทีนานเกิน ทุกคนเคยเจอนี้ไหม โฆษณาแบบ1 นาทีอะโคตรนานอะเกลียดมากเลย ไอ้ด้วยเซนนี้มึงจะไหวไหมพอโอเคไว้ตัวนี้ โอเควางไว้ตัวนี้เมื่อกี้ ลืมกดอัด มันใช่ไงไม่ใช่ สมองมึงไม่มีอ่ะ มันเย็นไหมบอ มึงเป็นศพส่วนมึงไม่กินบอสตัวเองเหรอ บอสมึงสมองใหญ่นะ มาดี กันอย่างดีเลยอีนี่ กูรอมึงอยู่อะ มึงมาตรงนี้ทีนึงตายทั้งคู่ทั้ง มึงไม่ได้ตาย เจ๊เห็นก่อนเพื่อเป็นการนกเอาไว้เพื่อมันไม่ทรมานน้องมาลูกอยู่ดีเบด โอเคจัดการมันซะ ตั้งชื่อว่าโคสมาโด กูตั้งชื่อว่าโคสมาโดได้ไหมเป็น เฮ้ยวางเนี่ยแบบนี้เนี่ยวะ กูทำไมมะกรูด กู ใช้โดนกันเมื่อไปแดดใช้พวกอีพวกลุง เฮ้ยพี่อีกเลย อุ้ยอีกเลยเนี่ยมึงตายยากอีกเฮ้ย พี่ชาใช้เงินแก้ปัญหา บูม จากที่ผมไปดูในยูทูบมาใช้คู่กับ พี่หัวร้อนได้ เอาไปทั้งกลุ่มไปแล้วแต่ยกตีเลย อีนี่มึงเอฟหน่อย กูเกือบ ที่นี่มึงหลอย ไปมะกรูดไปเลย มึงหลอยใช่ไหมกูยังไม่เห็น กูจะได้อะไร อ้อแผนที่กูได้มานี่กูได้อะไรทำไม กูเลยไปมาสองเพน กูไม่อ่าน แต่อย่างว่ากูมีโกโก้กูแสดงว่ากูมีโง่กูมีโกโก้ กูกู้แปลภาษาไง แสดงว่ากูไม่โง่ กี้มันจะจบก่อนแล้วเนี่ย กดต่อ EP 11ได้ไหม คราวนี้อะไรตัวใหญ่เหรอ โอเคอ่านไม่ได้นาน มึงมาทางนี้เหรอ มึงมาพี่อะไรเหรอ